สรุปโหนกระแสง่ายๆ ตามสไตล์ของไต่ใน สิบ นาที เทปประจำวันที่ สาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้พี่หน่งของเรากลับมาแล้ว แล้วก็ใส่เสื้อสีแดงมาตามเรื่องราวของเทปนี้ นั่นก็คือเทปที่ว่าด้วยเรื่องของวีรกรรมรถมาสด้าแดง วันนี้เรื่องราวไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะคะ เป็นเรื่องราวง่ายๆ ทำความเข้าใจกันได้ง่ายๆ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณอเนกขับรถบิ๊กไบค์คันสีเหลืองออกจากบ้านในยามเช้าเพื่อจะไปทำงาน แต่ระหว่างทางกลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ในตอนนั้นขณะที่คุณอเนกกำลังที่จะพยายามขับรถแซงรถกระบะบรรทุกของคันหนึ่ง โดยเขาขับมอเตอร์ไซค์แซงมาที่เลนขวาสุด ก็ได้ยินเสียงแตรบีบอย่างดัง จังหวะเดียวกันกับตอนที่คุณอเนกกำลังตีรถกลับคืนสู่เลนซ้าย ทำให้รถมาสด้าแดงที่ตามท้ายมาไปสะกิดโดนที่บริเวณแฮนด์รถ แล้วกระจกรถมาสด้าแดงฝั่งซ้ายก็หักพับเข้ามา ฝ่ายรถมาสด้าก็ได้เอารถชิดฝั่งซ้ายมือ แล้วคุณอเนกก็ตามไป ทั้งคู่จอดรถเคลียร์กัน ขณะที่ลงมาคุยกันนั้น คุณอเนกบอกว่าตนไม่ได้รู้สึกโกรธหรือรู้สึกโมโหอะไรใดๆทั้งสิ้น ตอนกำลังจะไปเจรจากับฝ่ายตรงข้าม อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวขอคุยกับประกันก่อน คุณอเนกก็ออกมายืนรอ และสำรวจดูรถตัวเองว่าเกิดความเสียหายอะไรยังไงอย่างไรบ้างหรือไม่ กระทั่งได้รู้ว่ารถไม่ได้เป็นปัญหาอะไรใดๆมากมาย จึงกะจะบอกอีกฝ่ายว่าเอาเป็นว่าต่างฝ่ายต่างไปดูแลซ่อมรถกันเองก็แล้วกัน จึงได้เดินไปบอกฝ่ายนั้นว่าตนจะขอรีบไปทำงานก่อน เอาเป็นว่าต่างฝ่ายก็ต่างซ่อมแล้วกัน แต่คุณขับรถประมาทหวาดเสียวไปหน่อยนะ ฝั่งมาสด้าโต้กลับมาว่าคุณต่างหากล่ะที่เป็นฝ่ายผิด ขับรถที่เลนขวาไม่คิดที่เลนซ้าย ซึ่งเขาไม่ได้อนุญาตให้มอเตอร์ไซค์ขับได้ในเลนขวา นั่นจึงทำให้คุณอเนกมีน้ำโหเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงอะไรใดๆ ทั้งคู่จึงแยกย้ายกันไป จนกระทั่งเช้าวันที่หนึ่งมีนาคม จึงได้เห็นคลิปของตัวเอง ซึ่งได้มาจากบ้านฟ้าของเจ้าของมาสด้าแดง ที่เอาภาพจากกล้องหน้ารถของตัวเองมาโพสต์ประจานเขา โดยเรื่องนี้ชาวเน็ตแตกออกเป็นสองส่วน บางคนก็มองว่ามอเตอร์ไซค์ผิดจริง แต่หลายๆคนก็มองว่า รถมาสด้าก็ไม่น่ารักเหมือนกัน แต่ด้วยพฤติกรรมของคนขับรถมาสด้าคันนี้นั้น เป็นแบบนี้มาบ่อยครั้ง และเป็นมานานแล้ว พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาจึงมีคนส่งเรื่องไปให้กับคุณเอกภพสายใหม่ต้องรอด คุณเอกภพก็กระโดดเข้ามาจัดการให้ โดยได้ประกาศตามหาคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์และคนที่ขับรถมาสด้าแดง สุดท้ายคุณอเนกจึงได้มาพบกับคุณเอกภพและให้ข้อมูลทุกอย่าง ในขณะที่คนที่เคยเป็นผู้เสียหายที่เกิดจากรถมาสด้าแดงคันนั้น ก็ได้ทยอยกันให้ข้อมูลกันเข้ามา และหลังจากที่ไปดูบ้านฟ้าของรถมาสด้าแดงก็พบว่าเขาได้โพสต์คลิปที่เป็นการขับรถที่ประมาทหวาดเสียว แล้วเขาขับรถเร็วมากด้วย คือขับรถอ่ะเหมือนกำลังเล่นเกม ซอกแซกซ้ายทีขวาที พอเจออะไรไม่พอใจหรือขวางหน้าก็บีบแตรแบบยาวๆแบบแอดอย่างเงี้ย ราวกับว่ากำลังอยู่ในประเทศอินเดียก็ไม่ปาน น่าแปลกใจก็ตรงที่ตัวเองทำนิสัยแบบนี้ยังกล้าเอาคลิปมาโพสต์ให้คนอื่นเขาดูอีก และคลิปส่วนใหญ่ในนั้นก็จะเห็นว่าเขามักจะหัวเสียและไม่พอใจเหล่าพวกมอเตอร์ไซค์ทั้งหลาย คือเรื่องราวทั้งหมดมันก็มีอยู่แค่นี้จริงๆ แต่สิ่งที่แต่จับความรู้จากเทปนี้ได้ชัดๆเลยมีอยู่สองข้อ ข้อแรกคือกฎหมายห้ามไม่ให้บีบแตรสร้างความรำคาญแบบนี้ ทางกฎหมายเขียนเอาไว้ชัดเลยว่า แตรให้ไว้บีบให้สัญญาณฉุกเฉิน โดยให้บีบสั้นๆ ปิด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 แบบนี้ แต่ถ้าบีบยาวบีบแช่แบบเอ๊ดอย่างนี้ผิดกฎหมายนะคะ ปรับห้าร้อยได้เลย ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือ ใครก็ตามที่ขับรถประมาทหวาดเสียวแบบนี้เคยมีฎีกาที่ตัดสินความแล้วว่า มีรถคันหนึ่งขับรถอย่างประมาทหวาดเสียวไม่ได้ชนใครเลย แต่ว่าเขาเมาก็เลยโดนยึดรถขายทอดตลาดเอาเงินเข้าหลวง เพราะงั้นน่ะบนท้องถนนอันตรายมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ ใช้รถใช้ถนนอย่างมีความระมัดระวังกันนะคะ คิดเห็นยังไง ชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์มาคุยกัน ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ต่าย ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ต่ายกันด้วยนะ